น้องอิง สาวน้อย มหัศจรรย์ซึ่งมีพลังคายอ้อในตัว เป็นที่ยอมรับของ คน หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องมา มีพลังคายอ้ออะไรอย่างไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังตั้งแต่อดีตเลย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน นี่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 ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวนะเดือนที่แล้วก็โอนไปแล้ว ถ้าใครดูรูปก็จะเห็นนะ อีก พัน พันสี่จะครบหนึ่ง แสนผู้ติดตามก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ น้องอิงนี่มีพลัง ไคอ้อหรือพลังลึกลับหรือสิ่งซ่อนเร้นหรือ พลังพิเศษต้องพูดว่าอย่างนี้ที่มองไม่เห็นแล้ว <coughs> หลายๆคนประสบนะ และ ที่มันมหัศจรรย์ที่สุด น้องอิงประสบด้วยตัวเองก็มี ขอเริ่มเรื่องตอนที่น้อง สร้างพลังไทอ้อให้คนอื่นก่อนเนาะพลัง ลี้ลับที่อยู่ในตัวน้องและคนอื่นได้ เรื่องแรกตอนสมัยที่น้องเข้ามาอยู่ในวงใหม่ๆเลยไม่ใหม่เลยนะครับ คนก็ไม่รู้ว่าน้องมีพลังอันนี้อยู่นะ น้องมาอยู่ ได้ไม่กี่วันก็ปังดังระเบิดเลย ประมาณสักเกือบเกือบเดือนมั้ง แม่หน่อยก็ไปบอก เอ่อ พ่อโจว่า น้องอิงได้ บอกกับศาลแม่ฮันนี่ไว้ว่าถ้าเกิดปังดังโน่นนี่นั่นจะไปแก้บน นะ แล้วก็ถ้าไม่ไปแก้แม่หน่อยไม่สบายใจแม่หน่อยก็ร้องไห้เลยนะครับ พ่อโจก็เลยนัดวันที่ไปแก้บนศาลแม่ฮันนี่นะภายในเดือนเศษๆหลังจากน้องมาอยู่ในวงนะถ้าจำไม่ผิด วันที่ไปแก้บนครั้งแรกนะครับ พลังพิเศษที่น้องทำให้เราเห็นก็คือน้องล้วงไห ล้วงไห ได้เลขห้าสองมั้งถ้าจำไม่ผิด นะ อะไรศูนย์ห้าสองประมาณนี้แหละ ล้วงมาป๊าบ คนถูกหวย ถูกเลข หลายแสนคนที่ดูคลิปน้องอ่ะถูกแบบโอ้จังๆเลย อันนี้ครั้งแรกครั้งแรก คนก็ยังไม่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 เท่าไหร่นะไม่ได้มีอะไรว่าเออยังไม่ได้พูดถึงว่า น้องอิงมีพลังไคอ้อแต่รู้ว่าโอ้โหมันแปลกแล้วล้วง หวยออกมาแล้วมันออก ตรงๆนะ หลังจากนั้นได้ไม่นาน ที่ออกหวยครั้งนั้นบอสโจก็ถูก เอ่อแม่ นุชก็ถูกหลายๆคนก็ถูกพ่อโจบอกว่าถ้าถูกเนี่ย จะกลับมาแก้บนอีกครั้งเอารถแห่มาเลย ถูกงวดแรกนะถูกกันห้าสองทั้งประเทศนะ คนที่เป็น เอฟ ซี ขายอ้อ บอสโจก็ถูกไปหลายตังค์อะไม่งั้นไม่เอารถแห่มาครั้งที่สองห่างกันไม่ถึงเดือน เอาอีกมาล้วงอีก โอ้โห ตอนนี้คนดูไลฟ์สดเป็นแสนคนแน่นศาลแม่ฮันนี่เลย แน่นมากๆเลยนะครับ จน เหล่าบรรดา เซียนหวยต่างๆนะเชื่อเลยว่า อุ๋งอิ๋งนี่มีมีมีพลังไคอ้อพิเศษ แล้วก็ งวดที่สองล้วงมาก็ถูกอีก จำเลขไม่ได้ใครจำก็เม้นบอกลุงเลย <laughs> โอ้ถูกแล้วมีคนดูทำให้กระแสเรื่องนี้เริ่มตีแผ่ออกไปเยอะมากมาย หลังจากนั้นไม่นาน ก็ มีคนอธิษฐานขอ มาเริ่มเชื่อแล้ว ว่าถ้าขายที่ได้ จะเอาเงินมาให้น้องอิงเท่านั้นเท่านี้ มีคนขายที่ได้จริงๆหลายคน ก็เอาเงินรายได้จากการขายที่มาให้น้องอิงอันนี้เคสหนึ่งเยอะเยอะเคสแบบนี้มีเยอะ นี่ล่าสุดก็มาหาที่บ้านนะมั้ง เอามาให้หมื่นนึง เออขอกับน้องแล้วขายที่ได้ แล้วก็ คนไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาลแต่หมดแรงไม่มีพลังในการสู้ชีวิต ก็นึกนึกถึงลูกสาวขอให้มีพลังในการสู้ชีวิต มีพลังในการหายไวๆ ดีดีชีวิตดีขึ้น ก็ดีขึ้น หลายคนก็มาหาหลังร้านเยอะแยะคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่ม เยอะมากเลย สิ่งที่หลายๆคนเจอเป็นแบบนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็เรียกพลังพิเศษหรือพลังคายอ้อต้องพูดภาษาเนี่ยนะพอจะสร้างหนังคายอ้อต้องพูดแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่พบเจอนี่อันนี้คนนอกวงนะเอาคนในวงที่เจอมั่ง พ่อคำมอดก็เจอไปหลายครั้งเกี่ยวกับน้องอิงนะ ทั้งการทำ YouTube ทั้งการ อยู่การได้มาลัยที่อยู่ในวง ล่าสุด นิกรน้อยเนาะ ไม่เชื่อเพิ่งมาอยู่ลองของ ก็เห็นรูป น้องอิงข้างรถ ก็นึกในใจว่า ถ้าน้องอิงเป็นคนนี้กับชาติมาเกิดจริง ขอให้ออกหน้าเวทีครั้งนี้ได้ทิป การออกหน้าเวทีครั้งนั้นของ นิกรน้อยก็แค่เดินผ่านเฉยๆแล้วลำลำเดินผ่าน ทุกครั้งไม่เคยได้ทิปเลยแต่ครั้งนี้ได้ทิป เนี่ย นิกรน้อยนะถอยไปอีกเอ็ดดี้ผีน่ารัก ดูดิ ขนลุกสู้ๆเจอกับเหตุการณ์ต่างๆเอ็ดดี้ผีน่ารักที่เจอเจอเอ็ดดี้ไม่ใช่เอ็ดดี้ผีน่ารักเอ็ดดี้ผีเจาะปากอะไรประมาณนั้นที่มาอยู่นะ ใหม่ๆอ่ะก็เจอเหตุการณ์เหล่านี้เข้าไป กับน้องอิง รวมทั้งบอสโจก็เจอหลายๆครั้งที่ พลังที่มองไม่เห็นทำให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้น แต่สิ่งที่ลุงพูดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นพลังที่เกิดขึ้นกับคนอื่น เมื่อวานพลังนี้เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเอง กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเองเป็นอะไรที่สุดยอดมาก สุดยอดตรงไหน สุดยอดตรงที่ว่ามันมันโอกาสเกิดมันแทบจะ เป็นศูนย์อะ แทบไม่มีแทบไม่เกิดเกิดยากมาก เรื่องอะไร เรื่อง คิวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันสิ้นปีหลุด สามสิบเอ็ดธันวาหกเจ็ดหลุด ตรงกับงานขึ้นบ้านใหม่น้องอิงหนึ่งมกราหกแปด คิวสิ้นปีจองกันเป็นปีๆยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยนะ แต่คิวนี้หลุดมาให้น้องอิงหลุดหลังจากน้องอิงกับครอบครัวกำหนดวัน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันไว้วันที่หนึ่ง มกราหกแปดนะ เดิมทีจะจ้างแค่รถแห่สาวน้อยสองมา ผลปรากฏว่า คิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลุด แสดงให้เห็นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นหรือขายอ้อต้องการที่จะมาร่วมเฉลิมฉลองให้กับน้องอิงถึงบ้าน และเอาวงที่น้องอยู่มาแสดงถึงบ้าน ให้ทุกคนในวงได้มาเห็นบ้านแบบเต็มๆ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากคายอ้อที่เจอกับตัวเองคงจะทึ่งไปหลาย คิวทองมากสำคัญตรงที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาสมทบได้ยังไงเป็น ไลฟ์สดกลุ่มปิดสามสิบเอ็ดธันวาโอ้โหมัน มันเกิดขึ้นได้ยากมากอะยากมากอะของวงการหมอลำนะคิวที่จะหลุดสามสิบเอ็ดยากมากแต่ทำไมอะ หลุดมาถึงน้อง อุ๋งอิงได้ ทำไมอะไรเป็นเหตุนี่แหละ คายอ้อไม่เชื่ออย่าลบหลู่น้องอิงนี่ พ่อช้างนี่ยอมเลย เสียนนท์พ่อกันชัยนี่ยอมลุงก็ยอมนะ สิ้นปีนี้ครบแสนซับแน่ๆ สุดยอด นะ มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่ที่ตำบลโคกกระบอกอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>